แต่ตัวนี้ของไทยแน่นอน
อ๋อยังนี่
ชีนหมูแห้ง
ชิ้นหมูแห้งบ่
เพิ่นบ่ได้ปรับใหม่เจ้าบ่เอาชิ้นหมูใช่ไหมมานี่
บ่ได้ไหม บ่ได้ไหมเนาะอันนี้คืออันน่าชีนหมูแห้งเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเลย
เออ
เออ
เออ เป็น
เป็น
ไล่
แนวใด
ได้เห็น
ใช้วัด
เล่าสู่ฟังอยู่คือได้ยินข่าวว่าย้ายงงย้าย
บ่ได้
โอ้ยง่ายงานแล้วงานงานอยู่หม่องเก่าหั่นเฮาเฮาอยู่ไปก็ไล่ใช้หนี้เพิ่นเบิดแล้วก็หางานใหม่เฮ็ด
งานพร้อมบ่ มันเป็นแนวใด
มันเป็นได้มันแบบบางนี่เพิ่นก็จากคือเอาเค้กรับหม้อจังซี่คือหม้อหนึ่งสิบัดนี้ก็ขยับขึ้นสอง
อ๋อ
สามขึ้นบัดนี้เออ
เห็นงานหนักขึ้นกว่าเก่า
งานนะคือสมมุติว่าผู้นี้ค่าแรง เก้าพัน
อืมๆ
ก็ไล่อีก เก้าพันโบนัสน่ะหรือว่าพิเศษอีก
เก้าพันบาทเนาะ
ห้าพันจังซี่แล้วบัดนี้มาปีนี้ได้คนละ
อืม
ห้าพัน หกพัน เขาแตกกันเบิดเลย ไปเบิดเลยปีนี้เออ
โอ้จังว่าลูกน้องจึงแตกหนีเลย
เออ หนีเลยเข้างานนี่
เออ งานหลายโบนัสลง
งานหลาย แม่น
กินมาพากันมากี่นี่ถึกปรับใหม่บ่บ่
เอองาน โอ้ยปรับใหม่แล้ว
ไปเฮ็ดแนวใดให้เพิ่นปรับใหม่
เอาไปเบิ่งบัตรเนาะเบิ่งบัตรว่าบัตรน่ะมันเบิดวันที่สิบหก
เออ เออ
แล้ววันนี้ที่แท้น่ะมันมันลดลงมาเป็นปีใหม่ได้ที่ไปต่อฮะ
เออ
มันเป็นปีใหม่แต่เขาลดมาสองมื้อบัตรเบิดสิบสี่แต่บ่ได้เบิ่งอันนั้นมองงานฮะ
อ้าว เอ้า
เออมาเบิ่งตัววันที่สิบหกปั๊มตาจากขมิ้นฮะ
อา
เออแล้วบัดนี้รถมาเบิ่งปั๊บรถ บัตรสุดท้ายบัตรยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเจ้าหน้าที่ว่าบัตรขาดไปสองมื้อคนละพันว่าซั่นรถ
อ๋อ เตือนเป็นอุทาหรณ์
เออแม่นเนาะแต่
บ่มื้อมื้อหนึ่งน่ะเพิ่นปรับห้าร้อยบ่
มื้อมื้อละห้าร้อยเพื่อสมมติว่า
เออ
อันนี้คือบอกพี่บอกน้องเนาะแบบผู้ใดฮู้ไปแล้วก็ดีไปเนาะคนที่ว่าบ่ฮู้จังซี่ก็เป็นบทเรียนไว้แม่นเออเป็นบทเรียนเบิ่งว่าดำดีเป็นตัวอย่างเนาะก็คือ
เออ โดย อย่าให้บัตรเบิดเนาะ
คือบ้านเฮานี่ปั๊มมาปึ๊บนี่คือสมมุติเฮาสิกลับบ้านจังซี่สิมาดินน้ำพ่อน้ำแม่จังซี่
โดยโดย
มาให้มาให้มาก่อนเด้อเดี๋ยวสามวันเพื่อไว้เพื่อเฮาบ่เสียเงินพอเฮาปั๊มบัตรจากฝั่งนั้นมาเฮาบ่ได้เสียเงินปั๊มซื่อๆแต่มาเสียแต่ฝั่งลาวเฮาเออคนละร้อยจังซี่แต่ว่าฝั่งนั้นนั่นถ้าวัดบ่ขาดหรือว่าบ่มีปัญหาอย่างต่างๆอย่างซี่นี่คือ
อืม อืมๆๆโดย อื ม เพิ่นบ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน
มาเสียแต่พังเรา
ลงจากรถแล้วก็แม่นแค่ซื้อตั๋วรถธรรมดาเฮาทั่วไป
เอออันนี้ชุมเจ้าเสียนี่เสียพังไทยบ่คือมาเสียพังลาวเออ
ฝั่งไทย ฝั่งไทยฝั่งไทยเสียโดนปั๊บ
พันผู้ละพันบาทเลย
โดนเอ้าโดนอยู่ประเทศเพิ่นเด้ประเทศเพิ่นสองมื้อเนาะเฮาอยู่เกินเด้เออขาดสองมื้อเด้
เออ เจ้าอยู่สองมื้อเกิน เปิดภาพมาตู้อ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ตู้อ้วนกับมันแม่น้องอนนท์พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้
อ่ะสบายดีทางนี้ก็เออ
อพี่น้อง โอ้หน้ายังโศกยังเศร้าอยู่พี่น้องพากัน
เออบ่โชคเศร้าได้เนาะเล่นหย่อลมบ่
โดยสบายดีป้าดุงเด้อเนาะมื้อนี้ถ้าพ่อมาเฮือนมื้อนี้พี่น้องตะเก้าพบพ่อกันอยู่หน้าผู้ครัวยังงอกตอนอยู่
เออ
<laughs> พากันบุกมาพี่น้องเอ้ยไปรับอันเบาลำเนาะ ไปส่งอันนนน้อยแล้วก็ไปรับเบาลำเลยพี่น้องเอ้ยกลับมาผู้ประตูก็ดิวมาแต่หน้าไผสะเผางัวจ้ะนะ
เออ หมอหมอน
เบามอนบ่
เออ
อ๋อเบามอนพี่น้องเอ้ย
แล้วขี่รถขึ้นมาเผาตะไซแล้วไปหาพื้นมาไว้เฮ็ดงานดองนะ
โดย งานดองแล้วเนาะ
งานดองงานได้ชีนะ
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย
อืมสนามบัดพาลูกสาวไปซื้อสินซื้อเสื้อมัน
เออเพิ่นอันหลานหลานบ่หลานเด้เนาะหลานเพิ่นมาแต่ไทยพุ่นแลพี่น้องเอ้ย
อืม เออ
ตู้อ้วนก็ได้บาสิมาผูกแขนเฮ็ดงานดองเนาะยังบ่ได้ลงไปเยี่ยมเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ยัง
เพิ่นมามื้อวานนี้บ่เพิ่นมาน่ะมื้อวานนี้เนาะ
เนอมาวานนี่
อ่ามื้อนี้เพิ่นไปซื้อของบ่
ไปซื้อเครื่องซื้อของเพิ่นมา
ยัง เออยังบ่ได้ลงไปเยี่ยมเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่อยู่หน้าพุ่นน่ะลงไปก็
<laughs> คือกันอยู่บ่ คือกันได้อหาเฮากับเจ้า
ยังบ่พบว่าทำลงไปอยู่อืม
<laughs> เพิ่นอยู่นาบ่
อ่าอยู่น้ามันนี่เพราะว่าเพิ่นไปเช้านี่
มื้อนี้ก็พากันไปรับบ่าวดำกับอันนางเอกเพิ่นเนาะ
เออ
มาเซ็นบัตรพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเดี๋ยวเปิดกล้อง เปิดกล้องกลับกล้องให้ป้าดุ้งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยบ่าวดำเพิ่นกับนางเอกสบายด
เลยสบายีดีเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องหากนักมาพ่อพี่น้องเอ้ยมาโอ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดแต่โดน้
ย หล่นแล้วบ่ได้เห็นเนาะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งบ่เมื่อยบ่
มาเมื่อยเพื่อมาฮอดนั่นจนเมื่อยรับเมื่อยนอนหลดเมื่อคืนนี่
เป็นอะไร
ป้ามันมาเป็นจังสิ เมื่อยนอนได้นั่งตาตั้งมาเขาเอามานั่งอยู่หน้าพี่เมื่อคืนนี่
เป็นไงรถเต็มบ่คือว่าได้มานั่งน่ะ
เอารถแบบมีหน้ารถออกมาจากสายกรุงเทพนี่มันสิเอาคนมาเต็มเลยแล้ววันนี้มานั่งอยู่อันน่ะอันนี้ประชางหน้าโคราชนั่งอยู่บขสโคราชแหละ
เออ โอ้
มันน่ะนะเอาขึ้นมาเป็นบ่อสำรองบัดนี้สามคนลง้ตามทางอ่ะนะ
โอ เออเออเออ
โอ้บัดนี้ก็นั่งรอคนขี่อันน่ะ ลงเบิดรถจังสิจนมาสองโมงเช้าบัดนี้โอ้ยจากมาฮอดจักกี่ฮอดมาประมาณนั้นสองโมงนี่แหละ
เออ อ
เติมน้ำมันแต่ลงมาวันนี้คนออกแล้วเราอ่ะคนเริ่มลงแล้วเราอ่ะเดี๋ยวจังหน่อยเจ้าขึ้นเทิงวันนี้
ืม เออ เออ
มาจากเอาผ้าคลุมหัวรถเฮบนอนไปน้อยหนึ่งวันนี้โอ้
จังได้นอนแน่ น้อยหนึ่ง
ยว่ะ
อย่างพ่อตาแดงอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
กำลังมา
หากมาปีนี้กันบ่ได้หยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเลยนี่นะ
เออมีหยังมาฝากเมื่อวานนี่ทั้งลุงบี้เพิ่นมาเพิ่นได้ขนมมาสองปิดชาวปิดผู้ใด
นี่ โอ้ เพิ่นนะ
โอ้ยแบ่ง
เออ
อ๋อเพิ่นเก่าอีเอาเมื่อ
พูดกันพี่น้อง
เอานะ
เมื่อเมื่อวานนี่เพิ่นได้ขนมเนาะ
นะ
อ่า
มื้อนี้มาเจอของเฮาวันนี้เออ
เอามายังมีหยังของเจ้า
มารุ่นมารุ่นมารุ่น
มีอย่างแน่พังพังเมืองเพิ่น
โอ
นี
รุ่นนำแน่
้ได้หนึ่งเดืองหนึ่งเดือง
่นี่เดืองนี่หมักทบ
โอ้ โห
มาแต่ไทยคุณว่านี่
ไล่มา
มาแต่ไทย
มาไทยคือกัน
มาชื่ออยู่เซโน่เนาะว่าหยอกไว้พี่น้อง
<laughs>
แต่ตัวนี้ของไทยแน่นอน้
โอ ยังนี่
ชีดหมูแห้ง
ซีนหมูแห้งบ่
เพิ่นบ่ได้ปรับใหม่เจ้าบ่เอาชิ้นหมูใช่ไหมมานี่
บ่ได้ไหม บ่ได้ไหมเนาะอันนี้คืออันน่าชีดหมูแห้งเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเลย
เอ อ เอ
เออ
นี่
อเอาตะ
เออเนาะ
เราไล่ขนมเฮาได้เนี่ยกินเนาะ
โอ้เอาแต่
เออ
อืม
ตัวนี้นี่ไล่ตอนหนึ่งนี่กินอิ่มไล่เติบตัวนี้
อิ่มพอใส่ข้าวเลยติ
เอาเบิ่งรถนี่เส้นหนึ่งพี่ว่าดีเฮ็ดผิดจนเป็นศอกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามันบ่มีหม่องตากเด้เนาะหม่องตากเขามันจำกัดเด้แ
เออ
เออ
ล้ววันนี้ใส่เขาเฮ็ดยาวแหละเอาไม้ห้อยเลยนะ
เออ
ห้อยแล้วเวลาเสียเอาแล้วก็ลูดเอาลูดจังซี่
อื
มันก็เลยเฮ็ดยาวมาเลยเพิ่นม่วนเพิ่นว่าแบ่งกันอันนี้ก็สิเอาลงไปให้ทางอันน่ะ
ม โดยโดย พี่น้องทั้ง
พ่อ สาวชาเพิ่นแม่น
อ่าทั้งนางเอกเพิ่นเนาะ
เออ
ทางพี่
อ่าพี่น้องหลายพี่น้อง
แบ่งกันคนละถุงเพิ่นว่าเนาะ
เออ แม่น
ไล่สำนี่มาแต่ประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ย
โดย อืมบ่บ่ได้เงินบ่
บ่ได้เงิน
เงินบ่ได้
บ่ได้
เป็นแนวใดเล่าสู่ฟังอยู่คือได้ยินข่าวว่าย้ายงงย้ายงานพร้อมบ่
ไล่แต่วัด โอ้ยย้ายงานแล้วงานงานอยู่หม่องเก่าหั่นเฮาเฮาอยู่ไปก็ไล่ใช้หนี้เพิ่นเบิดแล้วก็หางานใหม่เฮ็ด
มันเป็นแนวใด
มันเป็นได้มันแบบบังคับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับมันเด้
บังคับแบบใด
เออเป็นแบบว่าเฮาจากงานเฮ็ดปกติกันจังซี่เออแบบซอยกันเฮ็ดจังซี่และต่อมาแต่คนก็เมื่อบ้านเมื่อบ้านบ่อะไรก็บ่กลับมาจังซี่เออ
อ๋อ เออเมื่อแล้วบ่มาเลยหายหับไปกับตา
บ่บ่มาบัดนี้ บ่มาแล้วบัดนี้ยังเหลืออยู่สามคนบัดนี้เฮ็ดงานได้เจ็ดล้านผู้บัดนี้
เอ
มันบ่ไหวบัดนี้
ออันงานอันบ่องเจ้าลงไปเฮ็ดขนมเฮ็ดเค้กหั้นบ่
แม่น แม่นนี่งานเฮ็ดขนมนั้นบ่ไหวงานเฮ็ดเค้กฮะบัดนี้เพิ่นก็จากคือเอาเค้กลำหม้อจังซี่คือหม้อหนึ่งสิบัดนี้ก็ขยับขึ้นสอง
เอ อ อ๋อ
สามขึ้นบัดนี้เออ
เฮ็ดงานหนักขึ้นกว่าเก่า
งานนักเฮ็ดจากหกโมงเช้าเนาะเฮ็ดจากหกโมงเช้านี่ไปจนบ่ายโมงจะได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องเลยแล้ววันนี้จากบ่ายโมงนี่จนมาฮอดสี่ทุ่มเพื่อปิดร้านนะ
อืม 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 <chuckles>
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวอีกอย่างก็ว่าลำดีหั่นบ่ได้เฮ็ดงานแบบอยู่กับลูกกับเมียเด้ตื่นเช้ามาสิเดินทางนั่งรถมีนั่งรถมีไปเฮ็ดงานนี่ประมาณสี่สิบกว่ากิโล
แม่ โอ้ อืม โอ
นั่งรถมีเฮ็ดงานแต่มื้อนั้นรถมีสินั่งต่อสองสาย
้ แล้วบัดนี้มาแล้วสิบ่ได้กลับลงเลยบ่บัดนี้
อ่ากลับแล้วเนาะ
บ่นึกว่า
มาสองวัน
บ่กลับลงไปอยู่หม้องเก่าหั้นใด
โอ้ยบ่ไปแล้ว
เอ้า <laughs> เอ้า ก็เฮ็ดแบบสูตรหมู่อีกแล้ว
โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไหวลาลาออกเลยเด้เพราะว่าเฮาลาออกนะเฮาบ่ได้บอกว่าเออเฮาลามาบ้านเนี่ยสิกลับลงไปเพราะว่าเฮามาแบบว่าลามาเลยลามาเนี่ยก็บอกเพิ่นว่าหางานใหม่เนี่ยเพิ่นก็อยู่เพิ่นหาคนใหม่เขาแล้ว
อืม อืม อ๋อโดยโดย
เพราะว่ามันมันบ่ไหวเด้
เฮ็ดงานหลายเอาเงินเพิ่นบ่ได้เพิ่มขึ้นบ่ซะ
มัน งานหลาย บ่
อ๋อก็เลย
เงินบ่เพิ่มเงิน
โบนัสก็บ่ได้ได้อยู่บ่
โบโบนัสได้คนละหกพัน
อ่าเด้ก็ได้อยู่
โบนัสปีได้คนหกพัน
ก็สมงานหนักอยู่เด้แล้วก็ได้อยู่เนาะเออ
ก็เออได้อันน่ะใช้หนี้เพิ่นปกติโบนัสนี่คือจำนวนเงินเดือน เก้าพัน เนาะขั้นต่ำนี่ได้คนละ
อืม
เก้าพัน แต่วันนี้ก็สิให้เป็นคือสมมุติว่าผู้นี้ค่าแรง เก้าพัน
อืมๆ
ก็ไล่อีก เก้าพัน โบนัสน่ะหรือว่าพิเศษอีก
เก้าพันบาทเนาะ
ห้าพัน จังซี่แล้ววันนี้มาปีนี้ได้คนละ
อืม
ห้าพัน หกพัน เขาแตกกันเบิดเลย
<laughs>
ไปเบิดเลยปีนี้เออ
โอ้จังว่าลูกน้องจึงแตกหนีเลย
เออ หนีเลยบัดอีกงานนั่นมีแต่จัดเข้าจัดเข้างานนี่งานหลาย
เออ งานหลายโบนัสลง <laughs>
แม่น เอองานหลายโบนัสลงลูกน้องมันแตกอื้อจากที่เขาเคยอยู่กันมา
เออ
สามสี่ ปีนี่เพิ่นสิขึ้นตามลำดับเด้แบบว่าอ่าคือจำนวนเงินเดือน
เออ
แปดพัน น่ะปีนี้ก็ได้คนหนึ่งนี่ได้
เออเออ
หมื่นหกพัน แล้วก็เฮ็ดงานดีปีนี้ขายของดีเอาให้อีก ห้าพัน จังซี่อ่ามันเลยเป็นเออ
อ๋อ
สองหมื่น ปลายอีกคนหนึ่งฮะมันเลยไล่ผู้ได้
โดยโดย
สี่พัน ห้าพัน ขึ้นมาก็สองผู้เมียก็ ห้าหกหมื่น จังซี่ก็เลยแต่ละคนพออดอยู่อะนะ
เออ
เออลูก
เออ
แล้ววันนี้
น้องมันก็ปวดเลย
เพราะ
เออถึงค่าแรงบ่แพงแต่โบนัสปีมันบัดสูงใจก็
เนาะ
อ๋อ
มีแบบ ขายดีจังซี่เพิ่นก็เอาให้นำสิผู้
เออ
ห้าพันพันสิมันก็เลยพออดอยู่ว่าถ้าคู่ผู้เมียสิคือคน
เออ
เก้าพัน มาไล่เบิ่งแล้วก็เกือบ สี่หมื่น จังซี่เออต่อปีฮะ
อื
แบบมาปีเดือนใดปีใหม่จังซี่เออแต่หากวันหยุดนี่บ่มี
ม อืมอืมอืม บ่มีวันหยุดเลย
บ่มีวันหยุดแล้วก็บ่มีเวลาที่ส่วนตัวของเฮาคือตื่นมาปึ๊บนี่เข้างานปั๊บนี่พุ่นแล้วจนเท่าว่าดึงล้านตราดลงพุ่นแล้วแล้วจัง
เออ อ๋อเพราะมันเป็นร้านขายเด้เนาะอ๋อ
แม่นเป็นร้านขาย ขายนี่เพิ่นมันสิมีร้านบางร้านที่ว่าเฮ็ดอยู่กับหม่องอย่างที่แบบว่ามันบ่แม่นเคหะปานใดก็ที่สองทุ่มครึ่ง
อืมอืมอืม
แต่ถ้าหม่องแบบว่ามันไกลเพิ่นเพื่อเจ้านายนี่เพื่อเฒ่าแก่เพิ่นไปฮอดเฮาสิเฮาต้องรอเพิ่นไปอีกเท่าไหร่ล้านได้เพื่อเพิ่นสิไปเก็บเงินได้เก็บเงินที่เฮาขายของฮะแล้วก็ลงประจำวันไว้แล้วเพิ่นสิมาเอายอดแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปแต่นี่เพื่อเพิ่นไปฮอดผู้ใดล้านชุดท้ายไปสิคือว่าลำดีบัดสาวซ่าเพิ่นบัดขายของอยู่ไกลอย่างที่ว่าดีมาเฮ็ดงานอีกหม่องนึงสินะคนละเขตแล้วบัดนี้รถเออค่ำมาว่าลำดีว่าต้อง
อืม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  อืมอืม อืมอืม มันหลายสาขาเนาะอืม
ไปอยู่กับเมียอีกบัดนี้กลับเมื่ออีกกลับเมื่อต้องท่าเฒ่าแก่มาอีก
อืมอืม อืม
จากเหตุงานมีเมื่อยแล้วทุ่มสองทุ่มนี่
ถ้าเฒ่าแก่ไม่
ต้องรอเพิ่นมาอีกต้องรอเพิ่นเอาเค้กที่เฮาเฮ็ดน่ะ
เออเออ
มาแล้วก็ต้องจัดของอีก
เออเพื่อค่าเตรียมขายมื้ออื่นเออ
เออจัดของที่เฮาเฮ็ดน่ะแม่น ต้องไปจัดอีกวันนี้จัดเค้กไว้
เลิกเดินเที่ยงคืน
เต็มเรียบร้อยเออข้าวต้มขนมที่เฮาเฮ็ดน่ะเลี้ยงไว้เพื่อว่าเมียตื่นเช้ามาแล้วเปิดขายได้เด้แต่ถูบ้านยังขายเลยจริงๆมันบันลึกไปอีกบัดนี้มันเป็นอยู่จังซั่นซุมื้อซุมื้อบัดนี้
เออ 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 เมื่อยบัดนี้
เมื่อยบัดนี้พักผ่อนบ่เพียงพอ
บัดเงินเดือนบัดบ่คืน
บ่
<laughs> โบนัสบัดลดลงเออ
โอ้สัมไพ่ไม่อ้อยเงินเดือนนี่ แบนลงมาเรื่อยเรื่อยมีแต่ว่าขายของบ่ดีขายของดีแต่ลูกน้องนี่สิตายฮะ
อืมบัดนี้ ย้ายมาแล้วบ่บัดนี้ย้ายมาอยู่หม้องใหม่
ย้ายมาย้ายมาอยู่ภาพหมูบัดนี้
เลยง่ายมาอยู่ภาพอยู่นี่เลยพ่อได้ชิ้นแห้ง
อืมจังพ่อจึงได้เนื้อหมูมา
แม่น
ปลากระแรกมาเนาะ
แม่ย้ายย้ายมาอยู่ภาพหมูนี่ว่าดำดีก็ย้ายมากำลังอยู่ได้ห้ามื้อพ่อแม่พี่น้องเลย
บอกคือได้ยินว่าพากันมากี้นี่ถูกปรับใหม่พร้อมบ่
แล้ว ว้ายปรับใหม่แล้ว
ไปเฮ็ดแนวใดให้เพิ่นปรับใหม่
เอาไปเบิ่งบัตรเนาะเบิ่งบัตรว่าบัตรน่ะมันเบิดวันที่สิบหก
เออ เออ
แล้ววันนี้ที่แท้น่ะมันมันลดลงมาเป็นปีใหม่ได้ที่ไปต่อฮะ
เออ
มันเป็นปีใหม่แต่เขาลดมาสองมื้อบัตรเบิดสิบสี่แต่บ่ได้เบิ่งอันนั้นมองงานฮะ
อ้าว เอ้า
เออมาเบิ่งตัววันที่สิบหกปั๊มตาจากขมิ้นฮะ
อา
เออแล้ววันนี้รถมาเบิ่งปั๊บรถ บัตรสุดท้ายบัตรยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเจ้าหน้าที่ว่าบัตรขาดไปสองมื้อคนละพันว่าซั่นรถ
อ๋อ โอ้ยเตือนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลอยลงอีกไหมพี่น้องเอ้ย
เตือนเป็นอุทาหรณ์
เออแม่นเนาะแต่
บ่มื้อมื้อหนึ่งน่ะเพิ่นปรับห้าร้อยบ่
มื้อมื้อละห้าร้อยเพื่อสมมติว่า
เออ
อันนี้คือบอกพี่บอกน้องเนาะแบบผู้ใดฮู้ไปแล้วก็ดีไปเนาะคนที่ว่าบ่ฮู้จังซี่ก็เป็นบทเรียนไว้แม่นเออเป็นบทเรียนเบิ่งว่าลำดีเป็นตัวอย่างเนาะก็คือ
เออ โดย อย่าให้บัตรเบิดเนาะ
คือบ้านเฮานี่ปั๊มมาปึ๊บนี่คือสมมุติเฮาสิกลับบ้านจังซี่สิมาดิ้นน้ำพ่อน้ำแม่จังซี่
โดยโดย
มาให้มาให้มาก่อนเด้อเดี๋ยวสามวันเพื่อไว้เพื่อเฮาบ่เสียเงินพอเฮาปั๊มบัตรจากฝั่งนั้นมาเฮาบ่ได้เสียเงินปั๊มซื่อๆแต่มาเสียแต่ฝั่งลาวเฮาเออคนละร้อยจังซี่แต่ว่าฝั่งนั้นนั่นถ้าวัดบ่ขาดหรือว่าบ่มีปัญหาอย่างต่างๆอย่างซี่นี่คือ
อืม อืมๆๆโดย อืม เพิ่นบ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน
มาเสียแต่พังเฮา
ลงจากรถแล้วก็แม่นแค่ซื้อตั๋วรถธรรมดาเฮาทั่วไป
เอออันนี้ชุมเจ้าเสียนี่เสียพังไทยบ่คือมาเสียพังลาวเออ
ฝั่งไทย ฝั่งไทยฝั่งไทยเสียโดนปั๊บ
พันผู้ละพันบาทเลย
โดนเอ้าโดนอยู่ประเทศเพิ่นเด้ประเทศเพิ่นสองมื้อเนาะเฮาอยู่เกินเด้เออขาดสองมื้อเด้กำหนดบัตรมันสิอยู่ได้แค่ยี่ยี่สิบแปดมื้อหรือว่าเช้าเช้าแปดมื้อ
เออ เจ้าอยู่สองมื้อเกิน <laughs> เออ เจ้าวัดอยู่เพิ่มสองมื้อ
บัตรเฮาบัตรอยู่ซัดใส่เบิดเกลี้ยงเลย เออเบิดเกลี้ยงแบบบ่มีเพื่อไปเลยสองมื้อเลยถือปั๊บไปมื้อละห้าร้อยสองคนสองพัน
อา อยู่ประเทศเพิ่นสองมื้อเกินบัตรเฮาอยู่
เกินบ้านเขาอยู่โดนไปดินนานาไปพ่อแม่พี่น้องเลย
เพิ่นก็เลยปรับใหม่ไป อื
โอ้
ม
ยว่าอันชาติเนาะว่าอันประกอบนี่วะ
ประกอบกับคนบ่มีเงิน
เออแม่น
นี่แหละเพิ่น
ตัวนี้ก็นักคือกันหากบัตรสิลงมื่นมือฮื้อนี่ก็สิได้ยืมเงินน้ำพอนี่ได้ลง
อ้าวถ้าบ่อุกใจนะบัดนี้เงินเป็นได้สารมวยได้แล้วออเดอร์นะลูกชายจะว่ายืมแหละ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออใครอยู่จะได้ออเดอร์อยู่
เออ <laughs>
โอ้บ่ธรรมดานี่
เออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะพังไปเครียดไป
โอ้ก็ถือว่าหากถือว่า
ระบายไป
มื้ออื่นมื้อ
เป็น
เออ
แรกจะได้เอามามื้ออื่น
ไล่โอกาสแบบว่ามาดิ่นน้ำพอน้ำเมก็เป็นไล่ลงไปกัน
โอ้ปีใหม่เนาะปีใหม่มาดิน
โอ้หลายเรือนได้เนาะจ้ะครับเบิ่งกัน
โอ้รายเดือนได้
เบิ่งกันเดินไล่เบิ่งกัน
อืมหลายเดือน
บ้านลำดีมาบ้านก็สี่เดือน
หลานจักสิจื้อได้หรือบ่หลานไปเข้าโรงเรียนเหรอ
สี่เดือนเนาะบ่แปดเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแปดเดือนเต็ม
แปดบ่ยังบ่ได้ฮอดปีบ่
ยังแปด
เดี๋ยว
ยังว่าเออ
เดือนแปดเดือนก็สิบกว่ามื้อ
ยังบ่ได้เงินหยังเลย
อืม
บ่ได้
เพราะว่าเพิ่น
ได้แต่ใช้หนี้อันนะเฒ่าแก่
ตอนนั้น ตอนเพิ่นลงไปน่ะเพิ่นก็เป็นหนี้อยู่ทางบ้านแน่เนาะยืมเงินในเฮ็ดอันเฮ็ดดองเฮ็ดหยังหั้นเด้เนาะ
เป็นหนี้ลงไปเลยแม่น ยืม ยืมเงินเฮ็ดรองเฮ็ดหยังแน่แล้วก็ยืมเงินถ้าพ่อเฮ็ดวัดสปอร์ตแน่
โดย เอ่อบัดลงไปโลด
มันเลยเออลงไปพุ่นกัน
หาเงินน่ะก็เลยยังบ่ได้พี่น้อง
ยืมเงินเฒ่าแก่อยู่พุ่นอีกเออเอายืมเงินไปต่อวัดเนาะในปั๊มวัดเนาะเนี่ยก็ชื่ออยู่ชื่อกินเนาะลงไปบ่มีหยังเนาะ
อืม เอ อ มีแต่หาเงินใช้หนี้
อ่าแบบหาเงินใช้หนี้บัดนี้บัดประจำวันอีกบัดนี้เออ
เออ
มันโดดป้าโทษพอดี
บ่มีต้นทุน
บ่มีหยังเลย
โอ้
ดินขี้ได้แบบนี้
ย เอาเอาซะพี่น้องบ่เป็นหยังเริ่มต้นใหม่ปีใหม่เด้อเด้เออ
เบิดเลย อ่าเริ่มต้นใหม่แบบว่ามาจูนใหม่ก่อนหากบ่ถอย
จูนใหม่ สากแวดใหม่
จากแว่นใหม่ก่อนบ่ถอย
ชีวิตต้องสู้ต่อไป
สู้ต่อไปผมล้มเลยต้องลุกไล่แล้วเนาะมันต้องมีสักมือแหละ
เอ อ เลย
แต่
เนอะ
เอาสู้ๆอ๋อขึ้นไปแบบนั้นเนาะอืม
เป็นไข้ก็กินหีกินยามันยังเศร้าอ่ะนะคิดอย่างสั้นแม่น คนเฮาก็ล้มเนี่ยจักหน่อยมันต้องยืนขึ้นมาได้อีกต้องเที่ยงอีกตอนนี้ยังสู้อยู่เดี๋ยวนี้ยังเอียงอยู่
เออเอาสู้ๆๆเลย เอาป้าบัดนี้กินข้าวแล้วบ่พากันกินแล้วบ่ข้าวเช้านะ
เออ ถ้ากินเพอแล้วเช้านี่กินอยู่สวรรค์เขตเนาะน่ะตลาดสวรรค์นะ
เอ อน่ะมีอยู่แนวกินอยู่ในพู้น
มียังอ่ะ
อันลวกไอ้ลวกเนื้อบ่หยังเพิ่นพากันกิน
ล้วนเนื้อบ่
อ่ะมีอยู่ยังอยู่
อ๋อล้วนเนื้อ เนาะกินอยู่จะ
ล้วนเลย
ไปไปพา
คำเดี๋ยวนี้
ไป
กัน
ใส่เกียว
แม่พากันกิน
เข้าไปกิน
เยอะ
เออเข้าไปกินก่อนก็ได้
เนาะหาข้าวหาน้ำกินแล้วบัดนี้
ไป อ่าอันนี้อิหยังปลาบ่
ปลานิล
ตอนนี้
ซื้อปลามาเฮ็ดกินบ่
ปลานิลชื่อปลานิลมาเฮ็ดกิน
หากอันป้าทองขายเผออยู่ได้ทำไมอยากกินร้อนๆก็ซื้อมากิน
บ่ว่าจ้ะ พอกินนะ เพราะว่ากินไปแล้วเช้านี่ยังสิกินเพลยมันก็อยากเกินนะเนาะ
อ่าอย่ามา อย่ามาอยากสดร้อนๆนี่นะ
อืม
เออ
อย่ามาอยากกินปิ้งอันนี้ก็จุไผปิ้งนะ
อืมเบิ่งกินแต่ตัวมันเปรี้ยวปากนี่เหรอ
นี่กินแล้วนะ
เออ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยอันใดผ่านไปก็ให้มันผ่านไปนะปีเก่าเนาะ
เออแม่น โอ้ทิ่มไปแล้วทิ่มไปนะ
เออส่งท้ายปีเก่า
เออ
ปีเก่าวันนี้
ต้อนรับ
เริ่มต้นปีใหม่บัดนี้
ปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆบัดนี้
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เออพี่น้องก็คือกันบัดนี้ปีใหม่เนี่ยสุขภาพก็แข็งแรงแหละบัดนี้เออมีแต่ว่าความสุขความเจริญเข้ามาบัดนี้
โดย เปีย
โอ้ยทิ่มรถปีเก่านี่
ป้าลุง ป้าลุงกินฮอดอยู่ได้เนาะบ่าวดำว่าซั่นบ่าวดำเสียงดังฟังชัดโอ
โอ้
้
บ่ว่าแล้วเนาะ
ยคือบ่เฮ็ดคลิปเนาะ
อาจ ไปพุ่นบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือว่าแหละคือเว้าสู่ฟังแหละเนาะ
บ่คือว่าชูฟังโนดเข้างานปึ๊บนี่
ตื่นเช้ามาเข้างาน
มือนี่ก็เปื้อนเพราะมือนี่เฒ่าแก่เพิ่นก็อยู่นำเฮาเด้อยู่ว่าเฮาสิมาแบบถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ
เออ อ่าบ่มีเวลาเบิ่งมีเวลาเฮ็ดเนาะ
อย่านเพิ่นว่าว่าเออเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่สะอาดนะ
ยันอู้งานเออ
บ่สะอาดก็มีอีกส่วนหนึงจังซี่แบบบางเทื่อเฮาบ่ได้ใส่ถุงหมอกถุงมือสินะแล้วบัดนี้ออกไปโลกโซเชียลว่าซุมื้อนี่ทุกคนก็ฮู้เนาะโดนลามอกลามาจังซี่นะเออแบบว่า
เออ เออ เลย ยัน
อีกอย่างเพิ่นมันเป็นร้านที่ว่ามันมันติดลำลับอยู่แล้วอะนะติดลำลับแบบว่าใหญ่ๆอยู่แล้วเพิ่นเออ
บ่สะอาดสะอ้าน อืมอืม สะอาดสะอ้านเนาะเป็นร้านอะสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ว่าร้านเค้กจังซี่ร้านขนมถ้าเฮาเฮ็ดแบบความสกปรกหรือว่าบ่สะอาดออกไปสิโลกโซเชียลเห็นถือการลามาออกมามันก็เสียเพิ่นจังซี่แม่น
อืมอืม ขายบ่ได้เนาะอืม
และถ้าว่าเออเฮาเฮ็ดแล้วไปเบิดแล้วเฮาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซั่นน่ะไล่แต่มันเป็นแบบว่าช่วงระหว่างเฮาเฮ็ดงานจังซี่แบบบ่กล้าจับจังซี่นะเกรงใจเพิ่น
เพิ่นแป้งก็เต็มมือจะไปจับกล้องจับหยังติอ่า
แม่น เออจากชั้นแหละมันแบบ
บ่คักเออ
เฮาสิเฮ็ดอันนี้แบบเฮ็ดงานบ่เต็มที่เช้าว่าแล้วก็เออ
เออเออเออ เลย
คือสิจับจับไปพูดมาพี่จังซี่แบบย่านเพิ่นเว้าให้เพิ่นบัดอยู่นำอยู่จังซี่เออ
เออ บ่คือบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะเป็นได้ไดอ๋อ
เป็นไหน เออ
นอนหีแน่ในตาแจ้งคว้าก็ได้
โอ้หมากน้อยบ่
หมักน้อยบ่คือหมักใหญ่นะ
ทีแบบนี้
สีสันมันก็บ่นั่นเลยเนาะ
บ่ บ่ว่าตอนเฮากินตอนอยู่หั่นบัดบานอยู่ตัวนี้แต่มันมีการผสมเกิดขึ้นนะ
อืม อืมอืมอืม เลย เอาเอานะพี่น้องเอ้ยบางก็มาฮอดมาถึงเฮือนชานเลย
เดี๋ยวรอบ
มามาอยู่พามหมู่นี่ก็สิมีเวลาเลิกอยู่แล้วว่าเนาะ
พามหมู่บ่เฮาต้องตื่นมาช่วงระหว่างห้าโมงเช้า
เออ อื
แล้วก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำพอกินอยู่เฮาเองนึ่งข้าวนึ่งน้ำปึ๊บ
ม เออ
เฮาต้องประมาณกินข้าวกินน้ำยามเช้าหกโมงกว่าก็เข้าไปพามบัดนี้เข้าไป
แท้ดีเนาะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดทำความสะอาดเหล้าแล้วก็เอาอาหารให้แล้วแล้วก็ออกมานั่ง
เบิ่งจะได้หมากแดงๆนี่มัน พอไปได้อยู่หมากแดง
โอ้ลมคุยกันธรรมดาทั่วไปแบบคืออยู่เฮือนเฮาแม่
อืม มีเวลาแน่เนาะ
แบบคือเฮาอยู่เฮือนเฮาเลยคือว่าเออแบบปกติจังซี่
เออ เอาอาหารให้เพิ่นน่ะ
อืม
มันบ่สะอาดจังซี่เฮาก็ไปกลัวกลัวๆนะมันสะอาดแล้วก็แล้วตัวนั้นแล้วก็บ่มีอย่างนี้แล้ว
กินเออ อ่า อ่า
คือมื้ออื่นมาเฮาไปกินอาหารมันก็ค่อนแม่นว่าหัวอาหารสิมีฝุ่นเด้
อ่า อ่าอ่าอ่า
นั่นก็ค่อนมันก็ปลิวไปติดเหล้าแล้วก็ปาติกเลยนะชีวิตประจำวันเออ
อ๋ออ๋อคือแบบนั้น
แล้วก็ แม่
ว่าแล้ว
เลย
รอเบิ่งหมู
ก็คืออยู่เรือนเฮานี่แหละให้แต่มันสะอาด
แม่นแบบเฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่รอเบิ่งหมูเบิ่งหยังเฮาหั่นแหละว่าเออเหล้าที่เฮารับผิดชอบมาห้าหกร้อยตัว
เออ เออ โดยโดย
แล้วคือสมมุติว่าเอออาหารตัวนี้เบิดก็จับกระปุกมาตักลวกให้มันกินแล้วก็จ้วงมันกินมันเบิดเฮาไปกินอาหารมาใส่เท่านั้นนะ
เออ อืมก็สิมีเวลาอยู่หรอกบัดเนาะอืม
เนาะ มีตัวนี้คือ สิบ สิบเอ็ดโมงนี่สิพักสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่สิบเอ็ดโมงครึ่งพักปึ๊บไป
อืมอืม
ตัวแดงนี่ใครอยู่
หาบ่ายโมงครึ่งเข้างานบัดนี้
อืม
นอนน่ะจนตาจนออกเช้าก็ปัดนี่นอนน่ะ
อืมใครอยู่เสร็จละ
ตัวนี้สบายตัวนี้สบายแน่แต่ว่าก็สิมานักยามเช้าแต่ว่าเฮากวดเหล้าแม่น
เออเออ อ่าเฮาคนอาหารเข้าไปเนาะทำความสะอาด
กวดเหล้าแล้วก็หัวอาหารหัวอาหารกับผู้ไรแบบแข็งแรงแน่ก็
เอ อ
ดึกบาทแปดสอบรถก็ได้เอาไปฮะ
เออ เออ
เออยู่ใช้รถเข็นบาทเดียวเลยก็ได้
โอ้ครับ
แต่ว่าผู้บอกแข็งแห้งแบบผู้ยิ่งผู้ยังเขาก็เอาเทื่อสองถุงก่อนมีสิบหกล็อกเด้
โอ
เอาเทื่อละสองถุงก้ระเทียแปดเทื่อมันก็ครบแล้วสินะสองแปดกับสิบหกสิเขาก็ค่อยยุ่งเอาแต่สำหรับผู้ชายผู้ยังเขาก็เฮ็ดสองเทื่อแล้วเลยสิ
อ๋อ อืมอืม
ก็หมูใหญ่แน่กันมันสิกินยี่สิบกว่าสอบบ่กันเอาบาทละห้าละหกกัน
อ้าว เปลี่ยน
สองสามเทื่อแล้ว
อ่าเปลี่ยนงานใหม่มาอยู่ฟาร์มหมูบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิมีเวลาแล้วบัดนี้
แม่นหักง่ายงานน่ะ
ไอ้เนี่ย
ลงไปมีเวลามีโอกาสก็ถ่ายให้เบิ่งนำเนาะอ่า
แบบ ฟาร์มหมูนี่ มีมีความสะดวกแนวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยสะดวกเรื่องหากิน
อ่า อืม
หากินนี่จุดเด่น
หมูอันนี้บ่ได้ซื้อบ่นี่น่ะ
บ่อันนี้คือหมูนี่บ่ได้ชื่อคือแบบว่ามันตกเกต มันตกเกตนี่
อืม
หรือว่าลูกน้องอยากกินจังซี่เพิ่นก็ให้เอาไปฆ่ามาแบ่งกันกินครัวอะไรอยากกินหรืออยากพูดอะไรเบื่อหมูแล้วก็บ่เอาจังซี่
อืมอืม อืม เนาะ
แบบเฮาสิถามกันเองเด้คือมีหกเจ็ดครัวสี่ครัวแล้วเอาแน่เออข่อยเอาอยู่ผู้นั้นก็เอาอยู่กับไปซอยกันเผาผู้ชายซอยเผาเฮ็ดเองเฮาครัวเองเฮาแล้วก็มาแบ่งพูดเองเฮา
อ๋อแล้วก็คั่วเอา หมู หมูตกเกตมาซั่นๆเนาะอืมคัดเอาอีกแล้วนะ
หมูตกเกตมันถ้าเป็นคือบ้านเฮาก็บ่แม่นตกเกตหรอกพี่น้องเลยคือคือตัวนี้นี่ แปดพูดแปดพูดแบ่งกัน
อืม
พอดีแปดสิบกว่ากิโล หมูฮะ
โอ้อันนี้เพิ่นเฮิ้นหมูตกเกตว่าเพิ่นเอาซ้ำได้ซะอันหมูแบบหมูเพิ่นไปขายนะ
หมูตกเกต หมูแบบมันแล้วแต่ลำลับเพิ่นคัดขาย คือสมมุติว่าลูกค้าโทรมานี่เพิ่นอยากไล่แบบหมูประมาณยี่สิบกว่ากิโลสิ
อืม อืม
ถ้าเฮาผู้อันน่าเรียกนี่สิฮู้อยู่แล้วว่าอาหารประมาณไรจังซี่เฮาเกลือมื้อนี่คือคือสมมุติว่าเขาต้องการยี่สิบห้าโลจังซี่เฮาต้องเกลือมื้อหนึงนี่ต้องเบิดยี่สิบห้าซอกหัวอาหาร
อืม อ
และหมูมันสิอยู่ในลำลับนั่นเลย
ืม
เออเฮาคัดไปแล้วเขาไปชั่งน้ำหนักเองบัดนี้
อืม เจ้ามาอยู่ได้จักมื้อแล้วอันอยู่อัน
ห้ามื้อ
โอ้
กักโรคอีก
กักเลย
กักโรคอีกสามมื้อ
ก่อนสิเข้าฟาร์มหมูบ่
เออกักโรคอีกฆ่าเชื้อ
โอ้
หัวเล็บมือนี่จนสะอาดพ่อแม่พี่น้องเลยถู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 เอา
อยู่นี่บ่ค่อยมีโรคแล้วนี่
<laughs>
เบิดอันเชื้อโรคนี่ถูเล็บมือเล็บตีนเฮาแล้วก็เอาไปตรวจ
เออ
เอาเข้าไปห้องตรวจ เอาไปตรวจแล้วก็รอผลตรวจออกมาอีกสามมื้อ
เอ อ
ก่อนสิเข้าเล่านี่ต้องล้างมือล้างตีนเฮาอย่างเรียบร้อย
อืมใส่ชุดต่างหากเนาะ
ใช่ชุดเพิ่นอีกชุดผ้าอีกชุดชวนโตเฮาจังซี่นี่คือ
อืม
บ่ได้ใกล้เลย
คือบ่ให้เอาเข้าเลยเข้าไปปุ๊บต้องอาบน้ำ
อืมยันติดโรคเนาะ อ
อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดของเพิ่น
ื ม
พักอาบน้ำด้วยเนาะ
เออ ผ่านคอลินไปคอลินนี่จนคิ้วพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าผู้ใดผมล้นแน่ก็เอาเพ่คุ้มหัวน้ำชั้นบ่ไล่เดี๋ยวเขาสิกลับมาหัวสิมีผมอีก
อืม อื ม อืม
อันตรายตัวนี้เป็นฟอยคือแบบฉีดยานี่เด้
<laughs> เออเนาะเพิ่นเฮ็ด เพิ่นดูแลสุขภาพหมูเนาะ
แม้มันสิมีระบบของมัน
อืม
แบบบ่ให้เชื้อโรคในโตเขามีเลยมันสิมีระบบมันอยู่
เข้าไปใกล้หมูนะเนาะ
ไขประตูปึ๊กมันฉีดคอนกุ้มแล้วหรอก
เออ
ปกท่านบ่ท่านนี่หัวงอกเปียกเลยแม่น
เพิ่นฮ้องเพิ่นฮ้องแสงอันไอ้ไอ้แสงหยังไอ้
คอลิน
อีโคลิน
เออ
คอลินคอลินฆ่าเชื้อแต่กตีนยังเฮาจังซี่เนาะอนุญาตเด้อพ่อพี่น้องแบบที่เออเท้าที่เฮาจังซี่กา
อืม อืม โดย
เอามันสิมีน้ำเด้สิมีน้ำฆ่าเชื้อ
ให้เฮาจุ่มเออ
จมจมตีน แล้วก็ก้อนที่เข้าไปปุ๊บก็จมเหล้าอีกก้อนที่เข้าไปเข้าเข้าออกทุกอย่างต้องมีระเบียบวินัยทั้งหมด
เออ อื ม
อ่ามีหมด
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยลงไปสู่ต่ออีกเนาะ
อยู่ในหันโอ้ยครับอยู่ อยู่ต่ออีก
ไปอยู่หม้องใหม่
อยู่บ้านอีกสองมื้อละ
มาอยู่มาอยู่สองมื้อหนึ่งบ่
สองมื้อ มามื้อนี้ก็มื้ออื่น
อืม ถือว่าได้มาบ้านแล้วก็อ่าพักผ่อนก่อนจักมื้อหนึ่งเนาะ
มันมื้อนี้วันหยังบ่
นะ
วันจันทร์บ่
มื้อนี้วันคาน
คาน
แม่นมันวันคานมื้อนี้
เบิ่งก่อนมื้อคานพุธพฤหัสวันพฤหัสก็ได้เดินทางอีก
อืมเอาเอาสู้ต่อไปซะสีข้าวลงไปนำเนาะจั่งบ่ได้ซื้อ
หมื่นสี่ได้หมื่น
เออเอาเว้า
เดี๋ยวลงจากสองศอก
โอ้จั่งบ่ได้
ซื้อไว้อยู่พุ่นก็กินห้ามื้อมันลดลงซำนี้แหละเพราะว่าคาบเที่ยงน่ะเพิ่นเลี้ยงข้าวเด้
เออ อืม เพราะโอ้พอบ่ได้ซื้อเนาะ
แม่นคาบเที่ยงนี่แต่ว่ามันสิเป็นข้าวเจ้าคือผู้แบบว่ามัก
อืม
ที่ข้าวติบยังมีบ่อยู่
ง่าย
อืม
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วเอาไป
ช่างกระปั้นนี่อาเพิ่นเอาให้
อืม
ช่างกระปั้น
เออ
เอาพอดีได้มาเอาติ๊บข้าวอยู่เรือนน่ะ
เออเอาอยู่เฮือน
ถ้าพ่อเตรียมไว้แล้วบ่
นะบ่ได้ยิบตัวใหม่นะอยู่ในเฮือนนี่ก็มีแล้ว
มีมีอยู่
แล้วว่าอาแล้วว่าจะแม่นนั่นกับเอามาเผื่ออยู่เออ
นะ
เออติ๊บข้าว
เพิ่นว่าจะมีกับมาเผื่อเนี่ยมันอุ่นอยู่บ้านนะเผื่อ
เพิ่นเอานะ
เอออยู่พุ่นตอกมันบางเด้
อืม อันเขาเขาเขาเจ้าเฮ็ดบางเพื่ออาศัยว่ามันเพง่ายคายง่ายเด้เนาะ
บาง แล้ว แม่น แล้ววันนี้อัน
บ่คือเราเฮ็ดเองเด้
บัดคือบ้านเฮาอะตอกมันสิหนา
เออเราเฮ็ดเองเราใช้เองเด้
ในเวลาคนสานน่ะเพิ่นจัดตอกดี แต่อยู่ฝั่งไทยนั่น
เออ
มือจนด้านถ้าพ่อเราสานมวยกับสานติ๊บข้าวอะ
แม่นแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยน่ะแค่ว่ามันเป็นรูปเป็นลายน่ะเพิ่นก็เอาเลยนะ
เออเนี่ยมันแก้มันเหลื่อมเนาะ
เออ
แบบให้มันรวมเออ
ว่านนี่ก็แล้วหน่วยหนึง
โอ้แล้วเลยหนึงพวก
<laughs>
เออ
พอดีแล้วให้ลูกชายติ
อันนี้ก็บ่ได้ธรรมดาอาชีพขายกำปั้นนี่ดีพ่อแม่พี่น้องเลย
เออ หมอนโทรนำบ่
<laughs>
ไป
เพิ่นน่ะเพิ่นโทรผู้อัน
เอออีดา
เนาะเพิ่นโทรมาถามแล้วฮอดแล้วบ่พี่ยักเออ
ฮัลโหล สบายดี
เอาซะพี่น้องเอ้ยทั้งแม่น้องอนนท์ก็สิจบคลิปก่อนเนาะ
เอ อได้ได
อ่าให้บ่าวดามเพิ่นไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
้
เออเนาะเออ
เนาะ โดยอ่ะสบายดีเด
อ่าสบายดี้
อโดย
เนาะ
สบายดีเด้อทางน่ะเด้อ
เอ๊ะ
โด
เออเด้หมอดำกัน
ย โอ้ทางนั้นโทรมาเช็กเบิ่งนะพี่น้อง
นั่งนี่แล้ว
นามสกุลบ่
โดยทางแม่น้องอนนท์ก็ขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เมีย เรื่องเรื่องสมใจ
มื้อนี้ก็บ่าวดำเพิ่นนั่น
เรื่องเรื่องเรื่องส้มใจ
มาฮอดแล วพี่น้องเอ้ยโอ้ทางอันอาเพิ่นก็โทรมานำ
เออ
<laughs> ยันว่าทันได้ฮอดบ้านเนาะโดยโอ้
เจ้าเจ้า
คอนกุ้มๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยโพดโพขี้พูดโดย ขอจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องอนนท์เฮ็ดคลิปต่อไปแน่เนาะ
ไปใช้เป็นมาประจำเดือนเนาะ ฮะ เอออยู่ดีมีแฮงอยู่
คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บัตรขาดสองมือเขาเอาหมด ปั๊บผู้ละพันบาท